ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสาย PG กันด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกมใหม่ค่าย PG นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างเว็บตรงและเว็บเอเย่นต์นะเพื่อนๆว่ามันจะเข้าง่ายเข้าได้อะไรยังไงขนาดไหนนะ ผมก็ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ตารางการจ่ายเงินของ เกมใหม่ค่าย PG นะเพื่อนๆผมพกทุนมา 6,500 ทั้งคู่เลยนะ เกมเพิ่งเข้าผมก็ไปจัดให้เพื่อนๆดูเลยอ่ะ คือว่าผมมันรักคนดูขนาดไหนก็คิดดูเอาละกันถึงคนดูแบบว่าโดนมาเยอะละโดนมาเยอะแล้วกับเว็บเอเย่นต์เนี่ย ผมทนไม่ได้ผมเลยมาเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะ ผมซื้อที่ free spin 6,000 นะเพื่อนๆเกมนี้ซื้อ free spin น้อยมากเลยนะ300เอง สูงสุด 15,000 นะเพื่อนๆอันนี้ก็ซื้อ free spin เท่ากันหมดเลยนะเพื่อน 6,000 เปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆเลยว่าอันไหนมันจะเฟี้ยวกว่ากันนะ จังหวะนี้คือว่าเอเย่นไปแล้วหนึ่งอ่ะ คือไปอีกแล้วอ่ะเหมือนว่าจะเข้าแต่ก็แบบว่าหลอกๆนิดนึงว่ามันเอ้ยไม่ได้นะ คือว่าเว็บตรงนี่คือว่าบวกฟรีบวกฟรี free spin มาอย่างเดียวเลยตอนนี้นี่ไง 1,800 เว็บตรงก็ดูง่ายๆนะเพื่อนระบบฝากถอนรวดเร็วทันใจไวเหนือแสงนะเพื่อนๆระบบสมัครสมาชิกง่ายนิดเดียวเพียงแค่กรอก ก็สมัครได้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเคยสมัครกัน เว็บตรงนี่คือว่าโปรจะดีๆเยอะมากมายเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เว็บดูน่าเชื่อถือมีความมั่นคง เว็บเอเย่นนี่ก็ดูง่ายไม่แพ้กันนะเพื่อนๆระบบฝากถอนแม่งช้ายิ่งกว่าเต่าอีกอะแอดมินบริการไม่เต็มใจคือว่าเหมือนแม่งไม่อยากตอบอะเพื่อนๆสมัครก็โคตรยากโปรก็โคตรน้อยเพื่อนก็เลือกดูเอาแล้วกัน เพราะเว็บเอเย่นตอนนี้ซื้อไป 6,000 แม่งได้มา 600เว็บตรงนี่คือว่ายังไหลยาวอยู่เลยอะ เพื่อนก็ลองเลือกเอาไปดูแล้วกันนะว่าอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะ นี่ไป 3,000 แล้วโอ้โห 1,000 คือว่าหลอมๆไงเพื่อนๆเว็บตรงนี่มันจะเข้าง่ายนะนี่ขนาดเกมใหม่นะเนี่ยครับผม เพลงก็ช่างมันซะเหลือเกินนะเพื่อนๆเพื่อนก็ลองเลือกใช้เลือกดูเลือกอะไรกันได้นะ ถ้าใครไม่ต้องไปอยากตามหาตามดูเพื่อนก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม ไอ้ผมก็จะปล่อยให้เพื่อนๆดูยาวๆเลยนะผมก็จะไม่พูดมากนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน ถ้าชื่นชอบก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม